ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ 07 ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ 9 ตุลาคม 67 ลาวพัฒนาออก 668 435 ครับ เลขล่างก็ออก 84 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ของปู่ 07 งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับ ไปได้เบิ่งได้ติดตามก็ได้เห็นนี่เนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ 9 ตุลาคม 2567 ลาวพัฒนาปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 2 เน้นที่ 9 9 กะบ่มา 2 กะบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ หลุดเบิดนะครับ เอา บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มีเข้ามีหลุดนะครับ บ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้ปู่เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วพี่น้อง ครับ พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ เอา ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ครับ วันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม 2567 ครับ ลาวพัฒนาปู่ 07 นะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง 2 กับ 3นะครับ2 กับ 3เน้นที่2ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อจับคู่มี2 2 5 2 6 2 7 2 8นะครับ ครับหลัก3 3 5 3 6 3 7 3 8นะครับ ครับปูเน้นที่2นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลัก3ก็งามเด้อพี่น้องเด้อหลัก3แต่ว่า35ออกแล้วนะพี่น้องเนาะเหลือ36 37 38เอาพี่น้องมักชอบตัวใดกับพิจารณามึงเอาเด้อพี่น้องเนาะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจน ฮะบานนี้ชัดเจนตรงนะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับกับลาวพัฒนาปู่07เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่11ตุลาคม2567ลาวพัฒนาปู่07บนล่างวิ่งลูด
หาอยู่
2กับ3เน้นที่2เนาะพี่น้องเนาะ
ขนมหยัง
ครับ 25 26 27 28 35 36 37 38 35ออกแล้วพี่น้อง
ขนมเค้ก ก่อนนะ
สิมาตัวเก่าบ่ก็เหลือ36 37 38เนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ พอเตรียมลืมให้เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ได้เป็น
ครับปูส่งมาให้นะครับน้อง บนล่าง2กับ3เน้นที่2 25 26 27 28 35 36 37 38ปู่07นะพี่น้อง ครับเอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ขอให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม